เจ็ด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 อ่ะ
ลงทุนเนาะ
อ่ะ อ่ะ เจ็ดเจ็ด เจ็ด อ่ะ อ่ะเจ็ด เจ็ด อ่ะ อ่ะเจ็ด อ่ะ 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 เออ เออฉันไม่อยากใช้พลังนี้หรอกนะ แต่ว่าพวกแกบีบบังคับให้ฉันใช้มันเอง เออ เออ โอ้ ด้วยพลังทั้งเจ็ดน่านฟ้า เจ็ดน่านดิน เจ็ดน่านอากาศ
มันปลาดุกไม่ใช่กบ
มาถึงเวลาของฉันแล้ว รวบรวมสมาธิทั้งประสาทสัมผัสทั้งห้า แล้วก็ รวบรวบรวมมันไว้ที่จุดเดียวคือหมัดทั้งสองข้าง จากนั้นก็ อ่า อโมกุส สเลเยอร์ พันช์ อ่า
ทำไมวะมึงไม่สั่งโมโกดอ่ะ ก็บอกมึงตั้งหลายรอบแล้วว่าอย่าไปสั่งอโมกุสไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นมันไม่น่าไว้ใจเว้ย นึกว่าจะแค่เล่นสนุกไอ้เหี้ยกูอะไรเสือไปฆ่าแม่ง รอมาเลยสักทีมึงไอ้เหี้ยซอกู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 เล่นไปแล้วกูกูเล่นไปแล้วกูเกือบได้เป็นตะคริวกูโมโหขาด
เออ เออใครใครช่วยผมไหมเนี่ย อ๋อ คุณเออพวกคุณพวกพวกคุณสองคนเป็นใครอ่ะ อ๋อไอ้หนุ่ม
อ๋อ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 กูกูคือพ่อแม่มึงไงขาด
อ๋อไอ้หนุ่ม นี่ไงก็ที่หนุ่มโทรบอกไว้อะโปรเต็กตึงอ่ะเนี่ยมาแล้วเนี่ยนายอโมกุดเฮ้ย เออรุ่นพี่ครับเออ เออตรงนี้มีแต่ศพอโมกุดเต็มไปหมดเลยครับ ฮะไอ้หนุ่ม นายเป็นคนจัดการพวกมันคนเดียวเหรอ โอ้ ผมไม่อยากนึกถึงมันเลยครับ ดูมันนาย
อืมเอาเออเอาโมกุสตอรี่
เป็นไปได้ไงเนี่ยไอ้หนุ่ม เคยมีข่าวไว้ว่ามีชายคนหนึ่งสามารถกระโดด กระโดดไปซัดกับอโมกุดด้วยตัวคนเดียวได้ แต่ฉันยังไม่เคยเห็นใครที่จะซัดอโมกุดทั้งครอบครัว พ่อแม่ลูกขนาดนี้ นายเป็นใครกันแน่เนี่ยไอ้หนุ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผม เหนื่อยมาก ผมไม่อยากจะนึกถึงมันอีกแล้วมันเป็นเรื่องราวที่ ผมไม่อยากนึกถึง ผมเออ
สัตว์สัตว์สัตว์ปักอ้อบิช
ปวดหัว ผมปวดหัวมากครับ แม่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 เฮ้ย เออลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่คุณ
โอเคฮะ คงคงต้องถึงเวลาใจเย็นๆแล้วล่ะจะหิวมากไม่ได้
ลูก ลูกพี่รออยู่ในรถก็ได้ครับลูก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 พี่จะออกมาทำไม
เดี๋ยวตาย
แม่แม่แม่ พวกแกยังไม่เคยดูตำราที่ปู่ฉันฝากไว้ให้ในหอสมุดแห่งชาติใช่ไหม
ไอ้เหี้ยคอยขโมยแห่งชาติมีเรื่องเอามาพูดด้วยเหรอวะ
คัมภีร์นั้นกล่าวไว้ว่า อามาอาโม
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
อาโมกุด
อโมกุล
อโมกุดเหินฟ้าอโมกุดเหินฟ้าสถานปัตตภีอโมกุดณ
ทรพี
อโมกุดณฤดี
นั่นดีแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรนะ
ไป ไปแห่งเหินณพงไพรอโมกุด
นั่นนั่น
ไปที่ใด ต้องชิบหายอโมกุดนั้นต้องตาย ด้วยน้ำมือของผู้กล้า ในตำนานเคยกล่าวไว้ว่า ผู้กล้านั้น เคยต่อยกับอโมกุดหนึ่งล้านตัว ในในสงครามอโมกุดกับมนุษย์ แต่ว่าแต่ว่ามโนแต่ว่าอโมกุดได้ผนึกเขาไว้ในร่างชายของในร่างกายของ เด็กคนหนึ่ง แล้วก็ส่งมันย้อนข้ามเวลามา ไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันจะเป็นแกไอ้หนุ่ม ผม
อุ้ย
หมายความว่าไงครับที่ผมเป็น ผม ผมผมเป็นผู้กล้าเหรอครับใช่ นายคือ
เออมึงคือผู้กล้า
อโม
ไอ้เหี้ยพูดพูดพูดมันสมเป็นคนไทยหน่อยดิวะเออมึงคือผู้กล้า
นายคือ นายคืออโมกุสสเลเยอร์ เออ เออ
ต่อ ต่อต่อ
ไอ้โซตื่นจากฝันได้ลูกโซโอ้
เงียบอะมันเงียบมันมันกวนตีนกูไอ้ต่อกูไอ้มึงตื่นจากฝันแล้วไป แล้วไปชูแล้วไปประชุมไอ้เหี้ย
จุบเหี้ยอะไรสัตว์เออ
<laughs>
เออเหี้ย
ฝันมาเลย
ไม่จริง คุณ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 จะบอกว่าผมเป็นผู้กล้างั้นเหรอ ถูกแล้วไอ้หนุ่ม จำชื่อนายไว้ โมกุ โม จำชื่อนายไว้ นายโมกุส เลเยอร์ ผม ในเมื่อ ในเมื่อผู้กล้าคนก่อนได้ฝากความหวังไว้ที่ผมแล้ว ผมจะทำให้ความหวังนั้นมันสูญสิ้นไม่ได้ ผมจะเป็นผู้ จะเป็นผู้กล้าอโมกุสครับ นายนะ
ไอ้เหี้ยเบียวสัตว์เบียวไอ้เหี้ยเบียว
นายนะ ก็เป็นผู้กล้าอโมกุสได้นะ แม่แม่แม่ สุดท้ายก็หลอกพวกแกได้สินะไอ้พวกปอเต็กตึง จำฉันไม่ได้ยังไงอ๋อโทษทีสงสัยโทนเสียงผิด
จำฉันไม่ได้หรือไงฮะ ฉันไงอโมกุส
อ๋อไอ้เหี้ยคือมึงบีบจมูกแล้ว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 บอกมันคืออโมกุส
หลังจากนั้น ทั้งเด็กชายและปอเต็กตึงที่เข้าไปในบ้านของเด็กชาย
สัตว์เอ้ยแม่งไม่ตายวะ
ก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
กลัวใช่ไหม
มันจะมีอะไรให้เล่นต่อไอ้ ฮะไอ้สัตว์ โอ้ย
ไอ้นี่ไงเป็นเป็นซีซั่นสองเป็นซีซั่นสอง
โอ้ยเหี้ย กูว่าทำไมเงียบๆไอ้เหี้ย โอ้ย